โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักการเล่นเกมทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ผมกันเองนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วกันอีกเช่นเดิม วันนี้เราอยู่ในการรีวิว add-on ที่มีชื่อว่าชื่อว่าอะไรอะ ชื่อว่าอะไรนะ <laughs> ลืมชื่อ ลืมชื่อ อ่า เป็น add-on ที่มีชื่อว่า Mutant นะทุกคน เป็น add-on ที่เรียกไงอะจะเป็นการ ถ้าใครเคยดูในคอม สมัยก่อนมันจะมีเป็น mod เป็น mod ที่ซอมบี้ร่างใหญ่ร่างอ้วนๆนั่นแหละเขาเรียกว่า mutant นะทุกคน เป็นม็อบ mutant นั่นเองทุกคน add-on นี้จะเป็นการเพิ่มอ่าม็อบ mutant ทั้งหมด สิบห้า ม็อบนะทุกคน ก่อนจะไปรีวิว ผมอยากจะถามทุกคนก่อนว่า อยากให้ผมรีวิว add-on แบบไหน ทุกคนเพราะว่าเอ่อคนส่วนใหญ่มักจะดูคลิปผมไม่ถึง สิบ วิด้วยซ้ำไปแล้วเขาก็จะปิด ซึ่งผมรู้ว่าทุกคนก็คงจะทำแบบนั้น ซึ่งตอนนี้ผมก็รู้ว่าทุกคนก็คงจะ skip กันไปแล้ว อยากให้ผมรีวิวแค่แบบว่า อุ้ย อันนี้ม็อบนี้นะ วิธีติดตั้งจบคลิปเลยดีกว่า เลยดีกว่าไหม เพราะว่าผมก็ขี้เกียจตัดต่อเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าผมจะรีวิวให้รวดเร็วเลยแล้วกันนะ แล้วก็อยากให้ผมรีวิวแบบเดิม หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะทุกคน เรามารีวิวกันเลยดีกว่า ในม็อบนี้มีทั้งหมด สิบห้า ม็อบถ้วนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาสัก อ่า ผมจะมารีวิวสักกี่ตัวเดียว อ่า เอาสัก ห้าตัวละกัน ไอตัวพวกนี้ทุกคนก็เรียกไง เอามาเพื่อเล่นๆสนุกๆแหละนะทุกคนก็เรามารีวิว Wither Skeleton ก่อนเลยป่ะ Wither Skeleton นี่ โอ้โห น่ากลัว ใช้ได้อยู่ อุ้ย มันมองตามว่ะ นี่ทุกคน โอ้โห ถือว่าสวยนะ เขาทำโมเดลได้ค่อนข้างสุดยอด สุดยอดเลยแหละโมเดล โอ้โห ดูดาบ ค่อนข้างสวยนะทุกคน โมเดลค่อนข้างสวย ค่อนข้างสวย เอื้อ โอ้ ดูท่าตาย เฮ้ย ท่าตายค่อนข้างโอเค โอ้ โอ้ my god ลุก โอ้ โอ้ ระเบิดพลัง ก็ไอ้พวก mutant เนี่ยทุกคนมันจะไม่ได้ฆ่าทีเดียวตายนะทุกคน เนี่ย ไอ้พวก mutant อ่ะ เวลามันถึงขั้นสุดท้ายก็คือ ถ้ามันมีควันแบบนี้ขึ้นมา ก็คือฆ่ามันมันก็จะตาย โอ้โห ดู แล้วดูดิ แล้ว อ่า ไอ้พวกโครงกระดูกพวกนี้มันจะเป็นแค่เฉพาะไอ้ ไอ้พวก skeleton กับ Wither Skeleton นะทุกคนที่แบบ กระดูกมันจะกระแตกกระจาย เละมาเป็นพันแบบเนี้ย ค่อนข้างสวยนะ ผมยอมรับว่า งานค่อนข้างดีอ่ะเดี๋ยวผมขอลบกระดูกแป๊บหนึ่งฮะ โอเค มาดูตัวต่อมาฮะ เป็น Mutant Drawer ดาวดาวไม่ใช่ทุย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 โอ้ถือ trident มาด้วย ถือตีศูนย์นั่นแหละโอ้โอ้ย ผมจะลองฆ่ามันดู เฮือ นอนตายจมกองขี้ไปซะ เอ่อ ไอตัวพวกนี้ทุกคนมันจะอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ตายแค่ทีเดียวนะทุกคน มันก็จะวิ่งต่อไป ดูเราจะมาฆ่ากี่รอบเป็นรอบที่สอง ไอพวกอ่า mutant เนี่ยส่วนใหญ่มันต้องฆ่าหลายๆรอบนะทุกคน ตูมอ่า ถ้าเห็นไหมทุกคนมันมีควันขึ้นแล้ว ถ้าคือฆ่ารอบนี้ก็คือตาย พวก mutant เนี่ยผมบอกตรงถ้าไปเล่นในโหมด Survival เนี่ย ผมว่าน่าจะฆ่ายากอยู่นะ น่าจะฆ่ายากอยู่อะ เอาเป็นว่าลองไป เล่นๆดู อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไหน Enderman อะ โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการ นี่ Enderman เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ากลัวมากนะทุกคน ดูดิ ผอมแห้งแรงน้อยมากอะ ตัว Enderman พิเศษตรงที่ว่า อุ้ย ถ้าเราฆ่ามันนะ อุ้ย อึ๊บ อันนี้ทุกคนพอมันตายปั๊บ มันจะนั่งลงแบบนี้ อู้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  my god ขยับ ขยับ ขยับหน้าจอ โอ้โห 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 โอ้ my god แหลก แหลกครับ แหลก เราก็จะมีพวก โอ้ Enderman พวกนี้มันอะไรเนี่ย มัน กางแขนแบบผิดปกติจังเลยอะ โอ้โห เอ้า มันยังไม่ตาย เอ้า เอ้า โห ทุกคนดู โอ้ เละ พื้นที่เละ อ่า เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถมพื้นที่ใหม่ก่อน เดี๋ยวกลับมาฮะ
A few moments later.
โอเค ถมเสร็จเรียบร้อย <laughs> นานมาก โอเคมากทุกคน อ่า ต่อมาผมจะเป็นการรีวิว อ่า พวก ตัวดีบ้างทุกคน พวกฝ่ายดีก็จะมีทั้งหมด สองตัว นะทุกคน สองตัว อ่า อันนี้ ก็จะมีแค่ Mutant Wolf กับ Snow Golem นะทุกคนที่เป็นฝ่ายดี ส่วนไอ้ Mutant Wolf เนี่ยเราสามารถเทมน้องเขาได้นะทุกคน อ้าวไหนกระดูกอะโอเค เงียบ นี่ อุ้ย ทีเดียวได้ ปึ๊บ โอ้โห Mutant Wolf ค่อนข้างดีนะทุกคน วับ วับ โอ้ อ่ะ ให้น้องเขานั่งก่อน อ่ะ ฆ่าน้อง อู้ ไม่นะ อันนี้ก็จะเป็น Mutant Skeleton Wolf นะทุกคน ไอตัวเนี้ยเราสามารถ tame ได้ในโหมด Creative ถ้าเราเล่นโหมด Creative นะทุกคน แต่ถ้าเราเล่นโหมด Survival เนี่ย มันฆ่าเราตายนะทุกคน เพราะฉะนั้น ก็แล้วแต่คนนะ อ่า ผมจะฆ่าไอตัวนี้ก่อน แล้วผมจะลอง tame อ่า น้อง Mutant Wolf จะลองให้ Mutant Wolf ปะทะ Mutant อันนี้ดู Skeleton Wolf มาแล้วกัดกันแล้วครับ กัดกันแล้ว โอ้โห Mutant Wolf โหดว่ะ เก่งเก่งเก่ง อ่า ลอง Snow Golem สิ อ้าว โทษเพื่อน เราเอา Snow Golem เนี่ยมาปะทะ กับ สักตัวหนึ่งดีกว่า ส่วน Mutant Skeleton เนี่ย เราอย่าไปสนใจมัน Mutant Wolf Skeleton เนี่ย อ่า ลองเอามาต่อสู้กับสักตัวดิ เอาเป็น ซอมบี้ อ่ะ Piglin ละกัน Piglin กับ กับอะไรเดีย กับฮักและแกน ตัวฮักคือ ไป จัดการเลย Snow Golem มึงไม่กัดมันล่ะ ฮัลโหล ตูม ขว้างน้ำแข็งไปหนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ยิงครับ ห้าดอกครับ หกดอก เจ็ดดอกครับ อ๋อ เออ โอ้โห โคตรน่าสงสาร งั้นลองเป็น Mutant Wolf สักสี่ห้าตัว จัดการมัน ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องจริงๆอ่ะ โอเค เราลองเป็นฮักปะทะกับ โอ้โห ตัวลูกอีกแล้ว Snow Golem หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก โอ้โห กระจอกจังฮะ อย่า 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 ลุมมัน จัดการมันพวก โอ้โห แหลกมาก แหลกมาก แหลกแล้วจ้า แหลกแล้วจ้า เครื่องผมนี่แหละแหลก โอ้ ตาย ตายซะ โอ้ แหลก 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 โอ้ my god โอ้ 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 โอเค ทุกคนเอาเป็นว่าเข้าสู่วิธีสอนการติดตั้งเลยครับผม โอเคฮะทุกคน ส่วนให้ทุกคนไปดาวน์โหลด add-on นี้จากใต้คลิปนะ ส่วนวิธีโหลด ผมได้ลงคลิปแยกเอาไว้แล้วนะทุกคน เผื่อใครที่ดูคลิปไม่จบนะทุกคน ส่วนวิธีติดตั้งก็คือง่ายๆให้ทุกคนใช้ อี เอส ไฟล์นะ เพราะว่ามันจะสะดวกทุกสิ่ง โอเคไหมทุกคนก็ อ่ารอบนี้เป็นไฟล์เดียวเหมือนกันให้ทุกคนกดไปที่ไฟล์เลยฮะ กดทีเดียวนะทุกคนไม่ต้องกดค้าง กดทีเดียวกดไปปั๊บ ถ้าปกติของทุกคนมันอาจจะอยู่แบบนี้ แต่ส่วนใหญ่มันจะติ๊กมาที่ Minecraft อยู่แล้วนะทุกคน ถ้ามันไม่อยู่ก็ให้ทุกคนเลื่อนหา Minecraft แล้วก็กดให้ตรงนี้มันติ๊กที่ Minecraft แล้วก็กดที่เวลานี้เท่านั้นฮะ มันก็จะเด้งสู่เกม Minecraft ฮะ อ่า โอเคฮะทุกคน ก็กลับมากันนี่ ส่วนพอทุกคนหลังจากเด้งเข้า Minecraft นะทุกคน มันก็จะติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยเลย ก็เล่นได้เลยนะทุกคน แต่ว่าโปรแกรมผมหลุดไปรอบหนึ่งนะทุกคน คือหลุด คือเครื่องค้าง ค้างไปเลยเว้ยทุกคน ก็คือต้องถอดแบต แล้วก็ติดเครื่องใหม่ ผมมีปัญหากับโทรศัพท์บ่อยมากนะคน ก็ถ้ามันติดตั้งเสร็จ มันจะเป็น อ่า อันนี้ นี่ทุกคน New Mutant อันนี้นะฮะ ก็ อ้าว โอเคนะทุกคน หลังจากที่ทุกคนติดตั้งเสร็จแล้ว แล้วทุกคนต้องการจะสร้างโลกเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้าเวลาทุกคนสร้างโลกเนี่ย ให้ทุกคนเปิดอันนี้ไว้ด้วยทุกครั้งนะครับ ผมจะอธิบายทุกคลิปเพราะว่าผมขยัน <laughs> ขยันแค่บางช่วง โอเคไหม ก็เวลาทุกคนสร้างโลกนะ อย่าลืมเปิดส่วนนี้ทุกส่วน ผมจะบอกทุกคลิป เพราะว่าเผื่อบางคนเขาติดเขาไม่ได้เคยดูคลิปผมมาก่อน หรือว่าจะมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะทุกคน ก็เวลาทุกคนจะสร้างโลกให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย มันก็จะมีหมวดหมู่ว่า experiment ให้เปิด ให้เปิดให้หมดเลยนะทุกคน เปิด เปิด แล้วก็ติ๊ก ก็กด content แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วย education edit ก็อย่าลืมเปิดนะทุกคน add-on นี้เล่นได้ตั้งแต่เวอร์ชันอ่า หนึ่งจุดหกจุดสองร้อย เป็นต้นไปนะ โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้ ตัดเข้าสู่เกมต่อเลยฮะ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับ ทำไมต้องทำเสียงด้วยวะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย โดด